นะเตาแดงมีเขาด้วยตัวเริ่มเทิมมีคำนำหน้าอัครโยธิน
โอ้ย ไอ้หนุ่มบาวแดง
ผายโดยกรมสื่อสารทหารบกค่ายกำแพงเพชรสมุทรสาครกองทัพบก
เจอกับน้ำตาลสดจากกบละครและขนมหม้อแกงจากเมืองเพชรบวกกันเอาละกินหม้อแกงล้างปากด้วย น้ำตาลสด
ออกมาแล้วออกไปแล้วจ้าพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมที่เก็บครับไม่เกิน30คนไม่เกิน30พายร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำว่าคณะโยธินอยู่ร่องน้ำแดงของท่านผู้พันวสันต์สวนแก้วเจอกับดาบสวัสดิ์วัฒนะไอ้หนุ่มหน้ามนคนที่ไม่ยอมหนาวไม่ยอมร้อนไฟแรงแสงขึ้นมาร่องน้ำแดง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 คณะโยธินไฟแรงจะแสงแต่เจอทองสมุทรวันนี้บอกว่าในเขตของชุมแสงนั้นข้าวป่าไม่ค่อยดีก็ซ้อมกันตะบี้ตะบันก็จึงดีกว่ากับไฟแรงแสงนี้มีคำนำหน้าว่าเอาละไว้ทองสมุทรหนีแล้วนะจ้า
แล้วไอ้หนุ่มสดเขาบอกว่าไอ้หนุ่มเสื้อดำจำได้ในหนังคาราบาวแดงบอกว่าใส่เสื้อดำกางเกงในสีอะไรไม่รู้บอกว่ามองเป็นร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงภายแรงแสงนี้บอกว่าใครกับเป็นอะไรจุดโดนบอกว่าในน้ำของเรือนี้มีคำอะไรเกิดขึ้นภายแรงแสงนี้เรามาภายมันยังกระทำสาวมันเป็นยังไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ต่างคนจะซัดกันมาบอกว่าพ่อแม่ให้มาจะไล่ใส่กันเต็มพิกัดผัดกันมาบอกว่าเต็มขึ้นมาบอกว่าน้ำของคุณทันจำได้จำตามได้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบอกว่าอะไรจะถึงอะไรจะถึงภายแรงจับแสงนี้ที่นี่รอดปลอดภัยหรือไม่
แสงได้หรือไม่ได้แสงได้หรือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้อัครโยธินเริ่มจะแปลงร่างเป็นมดเอ็กซ์ซุปเปอร์วันหรือว่าจะเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้วก็ไม่รู้ในเมื่อเจอทองสมุทรสาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรตอนนี้เริ่มอัดเริ่มเปลี่ยนเริ่มเสียบเริ่มสีเริ่มจือหัวเรือเคาะเริ่มเคาะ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 พยายามไล่ปั๊บไล่ดูเลยกระสู้กันมาแล้วเริ่มจะสับไปเกียร์สี่ไปเกียร์ห้า
สับเกียร์สี่เบียร์เกียร์ห้าอัดเกียร์หกกระจกเกียร์เจ็ดใส่เกียร์แปดกระบุกเกียร์ติดยกขึ้นมาใหม่ใหญ่เอาลุยดูที่ว่าสาวเมืองเพชรจะหนีจะหนีจะหนีตลอดรอดฝั่งไม่ต่างคนจะไปต่างคนจะใส่ตอนนี้ดูซิว่าที่เป็นน้ำแรกอัครโยธินจะหมดไม่หมดจะหมดไม่หมดน้ำแรกจะรีทำทันหรือไม่ทัน
ไม่ทันในเมื่อสาวเมืองเพชรเริ่มจะสบายสบายผายแบบสบายสบายบนบนอัครโยธินอัครโยธินร่องน้ำสีแดงไล่บนไล่ดีไอ้ตามจี้มาจะรู้ตัวว่าจะตามคงจะตามไม่ทันแน่นอนคงจะตามไม่ทันแน่นอนแต่ก็ศักดิ์ศรีของอัครโยธินยังไล่ปี้ตาม
ตามได้หรือไม่สาวเมืองเพชรผายเนิมมาเริ่มจะถึงเส้นชัยเลยที่ประมาณ20 เมตรทุกที่สาวเมืองเพชรก็จะทำยังไงจะภายในลูกแฟนหนีไปตลอดมันก็ง่ายว่าจะเข้าเส้นชัยแล้วว่าแล้วสาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรอัครโยธินอัครโยธินสาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรไหลท่วมเข้า เส้นชัย
ไม่รอช้าครับเมื่อเข้าเส้นชัยกรรมการก็ตัดสินใจยกธงน้ำเงินให้แก่ทีมงาน
สาวเมืองเพชรทองสมุทรครับ
ชนะครับเที่ยวนี้
เล่นเอา ตะเถนเมืองเพชรใส่ซับใน รองเท้าริมแดงเดินยิ้มไปยิ้มมาครับ